วิชาภาษา HTML วันนี้นะครับ เราจะมาต่อกันนะ ต่อกันก็คือจากเรื่องของฟอร์มใช่ไหมครับ การสร้างแบบฟอร์ม ล่าสุดนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เป็นแบบฟอร์มแบบ checkbox กับแบบ checkbox กับแบบ เดี๋ยวลืม อ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แบบล่าสุดจะเป็นแบบ checkbox กับแบบ ratio form ratio form มันจะเป็นช่องติ๊กสำหรับเลือกได้อย่างเดียว เช่นเพศถูกไหมแต่แบบ checkbox มันจะเลือกได้หลายอย่าง เช่น สิ่งที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นแบบฟอร์มรับค่า password แบบฟอร์มรับค่าตัวอักษร วันนี้จะมาถึงเรื่องที่ 5 ครับที่เคยเกริ่นไว้ครับ การสร้างปุ่มยืนยันการรับค่ามาดูความหมายของมันก่อนนะ ข้อ 5 นะครับ ปุ่มยืนยันการรับค่าเนี่ยก็คือปุ่มที่จะกดส่งค่าที่เรากรอกเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์หรือไปยังที่ที่ผู้เขียนโปรแกรมต้องการให้ส่งไปนะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะมาดูกัน จุดที่แตกต่างนะครับจากปุ่มอื่นมีอะไรบ้าง นี่อันดับแรกครับ ปกติฟอร์มเปิดเนี่ยเขาจะเป็นธรรมดาถูกไหมเป็น action ธรรมดา เป็น action แล้วก็ไม่มีอะไร แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นฟอร์มครับ name เท่ากับ input นะนี่คือ attribute 1นะ name เท่า input action เท่ากับนี่ครับที่มันเพิ่มขึ้นมา เท่ากับการกระทำครับ ซึ่งให้เรานะครับเขียนตามนี้ไปเลย มันคืออะไร มันคือการส่งข้อมูลกลับไปยัง editor นะครับ ก็คือผู้ที่จะแก้ไขได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นคำสั่งคือ method get data นะครับ คือการที่เราส่ง data เข้าไปนั่นเอง ต่อมาคือเป็น method เท่ากับ get นะครับ ทีนี้ไอ้อันเนี้ยก็คือจดตามเข้าไปเลย มันเป็นการส่งค่าข้อมูลนั่นเองนะครับ ต่อมาดูบรรทัดที่ 6 ครับ input type เท่ากับ text อันนี้คือสร้างช่องไว้สำหรับกรอก username นะครับ และนี่ครับพระเอกของเราครับอยู่ที่บรรทัดที่ 7 นะครับ คือ input type เท่ากับ submit value นะครับ เท่ากับ submit เห็นไหมครับว่า type มันคือ submit และ submit คือการยืนยันส่งข้อมูลเนาะ value ค่าของมันนะครับ ก็คือสิ่งที่ต้องการจะให้แสดงบนปุ่มนั่นเองนะครับ เราอาจจะเขียนคำว่า ตกลงอย่างนี้เฉยๆ ก็ได้เห็นไหมครับอ่ะทีนี้มาลองดูกันนะครับ กรอก username สมมติครูกรอกสมภพ18286ครูกดตกลงนะมันเขียนว่าแสดงค่าที่ส่งมาทั้งชื่อและค่า ในส่วนนี้ไม่ใช้ HTML เราต้องใช้ภาษาอื่นมารับค่าที่ส่งจากฟอร์ม สามารถศึกษาเรื่อง PHP ต่อนะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าตอนนี้มันส่งออกไปมันจะแปลงเป็น PHP แล้วสำคัญคือนี่นักเรียน key เห็นไหม user มันจะส่งค่าที่เรากรอกไปครับ สมภพ18286 ค่านี้ได้รับการส่งไปแล้ว มันก็จะแสดงผลออกมานั่นเองนะครับ หมายความว่าไอ้ตรงที่เราใส่ตรงเนี้ย action เท่ากับเนี่ย เป็นการที่จะแสดงสมมุติเฉยๆนะครับ ในของจริงจะส่งไปที่อื่นนะครับ สมมุติว่าครูใส่ไป 1 2 3 4 5 6 7 อย่างเงี้ย กดตกลงนะครับ ค่าก็จะเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 มันจะโชว์ค่าออกมานะครับอ่ะลองพิมพ์กันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียน ลองพิมพ์กันใหม่นะ อันดับแรกนะครับ ปุ่มต้องการคือ input เปิดถูกไหม type ประเภทของมันคืออะไรครับ เท่ากับ double quote เปิด submit mit submit แปลว่าตกลงเนาะ แล้วก็ value value เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสิ่งที่เราต้องการก็คือ ยืนยันแล้วกันนะ ใช้คำว่ายืนยันบ้าง ยืนยัน จากนั้นปิดครับวงเล็บปิดชึบเห็นนะฮะ กดยืนยันเข้าไป ค่ามันก็จะถูกส่งเข้าไปนะครับ หลักๆ นักเรียนที่จะต้องจดนะคือตรงส่วนนี้ครับ ส่วนฟอร์มครับ ที่ใช้ในการส่งออกข้อมูลมันจะเขียนไม่เหมือนตรงฟอร์มอื่นละนะครับ มันต้องเพิ่มตัว get data เข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาคือ type ของปุ่มครับ จะเป็น type แบบ submit นะครับ แล้วก็ value คือตัวที่จะแสดงว่าปุ่มนั้นมันจะแสดงคำว่าอะไรนะ ต่อมาครับ drop down box นะครับ drop down box มันจะเป็นกล่องอ่ะ แล้วก็คลิกมันจะมีตัวเลือกหลาย ๆ อันหลาย ๆ อันนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ เช่นการเลือกจังหวัด การเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะอำเภออะไรอย่างเงี้ยอำเภอตำบล คือมันจะมีค่าหลายค่านะครับ เวลาเลือก สังเกตว่าฟอร์มจะกลับมาเป็น action เหมือนเดิมแล้วนะ form action เท่ากับแล้วก็double quote เฉยๆ เปิดไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ select คำสั่งของมันนะครับ คือคำสั่ง select จะไม่ใช่ input แล้วนะ เป็น select นะครับ คือตัวเลือกนั่นเอง หมายความว่า คือผู้ใช้ไม่ต้องใส่ข้อมูลเข้ามาแล้ว ผู้ใช้แค่เลือกข้อมูลที่เรามีอยู่นั่นเองเข้าใจใช่ปะselect name เท่ากับ food ครับ ก็คือเป็นหัวข้อหมวดหมู่นั่นเองนะครับ สมมติครูเปลี่ยนใหม่ drop down ชื่อของมันครับ เป็นจังหวัด จังหวัดนะครับ name อาจจะเป็น address ก็ได้ address นะแปลว่าที่อยู่นั่นเองนะครับ ใช้แทนจังหวัดได้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น option นะครับ คือตัวเลือก เป็น tag option เปิด attribute แรกของมันครับ คือ value ก็คือค่าเท่ากับอะไร ค่าของมันเท่ากับระยอง แล้วก็ปิดนะครับต่อมานะครับ เป็นส่วนของข้อความที่จะให้แสดงนะ ก็ต้องเหมือนกับค่าของมันนะครับ เช่น ระยองเหมือนกัน แล้วก็ option ปิดนะครับ ต่อมาครับเหมือนเดิม option เปิด value คือค่าที่อยู่ในโปรแกรม ระนองแล้วก็ตัวสีขาวนะครับจะเป็น คำที่มันแสดงให้เห็นนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะไม่เห็นนะ มันจะรู้แค่ value แต่เราจะไม่เห็นค่าของมัน ยะลา ตัวสีขาวก็จะเป็น ยะลา เชียงใหม่เชียงใหม่อีกอันนึงนะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ลองประมวลผลใหม่ดูซิ drop down จังหวัดนะครับ ก็จะเป็นนี้ ระนอง ระนอง ยะลา ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใส่ปุ่ม submit ใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้ครับ เปิดใช่ไหม in แท็กเปิด input attribute type ประเภทของมัน เท่ากับอะไร submit แล้วก็เว้นวรรค value value เท่ากับอะไรครับ ตกลงอะไรก็ได้เนาะตกลงแล้วกัน แล้วก็ปิด อ่ะเรามาลองดูกันเลยนะครับ ชึบดูซิว่าจะมีปุ่ม submit มาให้ไหม เมื่อเราระบุไปตกลงกดปุ๊บ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเราสังเกตว่า action เราไม่ได้ใส่ มันเลยรันย้อนกลับมาตรงหน้าเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องไปเอา action ของ submit มาด้วยตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยน action เป็นตรงนี้นะ ตรงฟอร์มมันเปลี่ยนเป็นทั้งแถวเลยครับ ทั้งยวงเลย ดูนะครับ อันนี้จะเหมือนรันหน้านี้ซ้ำอีกครั้ง ลองประมวลผลใหม่ดูซิ เห็นไหมครับ ค่าที่ส่งไปคือระยองแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าเราอยากให้มันมีปุ่ม input เราต้องใส่ action ตามด้านบนนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้สั้นๆนะครับ 8 นาทีพอ ขอทวนอีกรอบแล้วกัน ขอทวนอีกรอบเนาะ เดี๋ยวทวนในหน้านี้แหละนะครับ อันดับแรกเลย ปุ่มแรกที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือปุ่ม submit นะครับ คือการส่งข้อมูลไปยังที่ใดที่หนึ่ง เราจะต้องไปแก้ไข attribute ในตัวของฟอร์มนะครับ จากฟอร์มเนี่ยเราจะเป็น action แล้วก็เว้นไว้เฉยๆ เราจะต้องใส่คำว่า name เท่ากับ input ครับ คือการรับค่าลงไป attribute ที่ 2 ครับ คือ action ครับ อันนี้คือที่ที่เราต้องการให้ส่งไปก็ก๊อปตามเขาไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างยกสมมุติเนาะ จากนั้นครับ method แปลว่าวิธีการนะครับ วิธีการคือการรับค่าข้อมูลก็คือเท่ากับ get นะครับ ต่อมาส่วนที่ 2 ครับ คือส่วนนี้ครับ input type ครับ input type เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ แต่จะเปลี่ยนจาก text จาก password จาก checkbox จาก อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เปลี่ยนเป็น submit ครับ คือปุ่มรับค่า ส่วน value คือคำที่ให้มันอยู่ในปุ่มนะ ในที่นี้ครูใช้คำว่าตกลงนะครับ ก็จะกดไปอย่างนี้เนาะ ต่อมาครับ input ที่ 2 แบบฟอร์มที่ 2 ที่ครูสอนก็คือแบบ select นะครับ แบบ select คือ drop down list นั่นแหละ select แปลว่าเลือก เพราะฉะนั้นต้องเปิดแท็ก select ก่อนครับ select name เท่ากับ address name เท่ากับ address ตรงนี้คือหัวข้อใหญ่ของมัน ถ้าเราทำเรื่องรถเราก็เปลี่ยนเป็น car นะครับตัวอย่างนะ car อ่ะ option value เท่ากับค่าของมันนะครับ เช่น Honda value คือต่อไปนี้ค่าของมันคือรถ Honda คุณอาจจะย่อว่า h เฉยๆ อย่างนี้ก็ได้เนาะ Yamaha ก็ควรจะย่อว่า y เฉยๆก็ได้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่มันจะแสดงผลใน drop down ส่วนใน value นะครับคือค่าของมันนั่นเองนะครับ เราต้องใส่เต็มนะใน value เห็นไหม h y อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้จะมีประมาณนี้นะครับ นักเรียนเลคเชอร์ไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะมี Google Form ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดลักษณะไหนเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ ก็ให้เขียนโค้ดนี่แหละครับ